เฮ็ดเค้กน่ะ บ่จำเป็นต้องมีเตาอบเสมอไปเนาะจ้ะเนาะ นี่มีแค่กระทะใบเดียวก็เฮ็ดได้เด้อจ้ะ กระทะหนึ่งใบกับฝาปิดเนาะจ้ะ สวัสดีจ้ามื้อนี้กะ มาพบกับช่องไคซ่าพาเพลินอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง คลิปนี้กะสิพาพี่น้องมาเฮ็ดขนมกินเล่นเนาะจ้ะ ง่ายๆ ไม่ต้องมีเตาอบก็ทำได้เนาะจ้ะ เฮามาเริ่มจากส่วนผสมเลยเนาะพี่น้องนี่กะไคซ่ามักใส่ถ้วยตวงสิเนาะ นี่ อยู่นี่เขาเอิ้นหนึ่ง หนึ่ง ดี แอล เนาะพี่น้องนี่เห็นไหม หนึ่ง ดี แอล ก็คือ หนึ่ง เดซิลิตรเนาะนี่ ไคซ่ากะสิมักตักกะเอาอันนี้กะนี่หนึ่ง หนึ่ง มันเต็มเนาะนี่กะ สอง ตักซ้ำนี่ละจ้ะสอง แล้วก็ จะใส่อันนี้เนาะจ้ะ ผงฟูเนาะจ้ะหนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนชา ก็จะใส่เบกกิ้งโซดาไปน้ำน้อยหนึ่งพี่น้องนี่ เบกกิ้งโซดา หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาเนาะประมาณ ก็ส่วนผสมทุกอย่างที่เตรียมเฮากะ เอาคนเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ แป้งก็ลืมบอกเนาะจ้ะเป็นก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ทั่วไปเนาะจ้ะแป้งใครมีแป้งเค้กก็ใช้ได้เด้อจ้ะเด้อ นี่ก็เฮาก็ได้ส่วนผสมแล้วเฮาของแห้งนะเฮาก็เอาไว้อุ้ยลืมบอกอันนึงพี่น้องลืมเกลือจ้ะ เพื่อความกลมกล่อม หวานนัวนะจ๊ะก็ใส่เกลือไปนี่ น้อยหนึ่งบ่ถึงครึ่งช้อนชาดอกจ้ะนี่ใส่ไปเลยจ้ะ ได้ของแห้งเสร็จแล้วเฮาก็เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเฮาสิมาตวนเอ้ยมาเตรียมส่วนผสมมันของเปียกนะจ๊ะก็เป็นพวกไข่กับน้ำตาลเนาะ ส่วนผสมของเปียกอะ นี่ละจ้ะไข่เนาะ ไข่สาสิเฮ็ดยังลืมบอกจ้ะก็คือว่าเค้กกล้วยหอมเนาะจ้ะ เค้กกล้วยหอมที่ไม่ต้องใช้เตาอบ ก็ทำได้ นี่ไข่สี่ใบเนาะจ้ะ อืมไข่แตก ไข่เหลืองอันนี้ ตอกไข่ใส่ลงไปเลยจ้า นี่สี่ใบได้แล้ว ก็น้ำตาลสองเดซิลิตรนะพี่น้องนี่สอง นี่ เราก็สิมาปั่นส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีจ้ะ กล้วยหนึ่งลูกอันนี้นะจ๊ะ นม นมสดนะจ๊ะ ห้าสิบกรัม บด กล้วยกับนมบดให้เข้ากันละเอียดเลยจ้ะ ก็ได้ประมาณนี้จ้ะ เราก็จะมาร่อนแป้งนะจ๊ะ แป้งที่เราผสมไว้นะทุกคน มาร่อน เพื่อขนมของเราจะได้เนียนนะจ๊ะ ร่อนแป้งทุกครั้งก่อนแล้วก็ใช้ตะกร้อมือเนาะ ค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันนะจ๊ะ มันติดขางเนาะจ๊ะ มันติดขอบแป้งติดขอบ เข้ากันดีแล้วจ้ะ ก็จะใส่อันนี้เนาะ กล้วยที่เราบดนะจ๊ะ ใส่ลงไป แล้วก็น้ำมัน นี่ น้ำมันห้าสิบกรัมเนาะจ้ะ ใส่ลงไป คน ตะล่อม ให้เข้ากัน เดี๋ยวค่อยใส่กะสิเปลี่ยนเป็นอันนี้เนาะจ้ะนี่ เพราะว่าน้ำมันเขาหนักนะจ๊ะก็ต้องใช้ไม้พาย กวาดขึ้นมาจ้ะ ไม้พายกวาด ไคซ่าก็เฮ็ดสูตรเดียวกับสปันแหละจ้ะ แต่เพิ่มมาก็คือใส่กล้วย กับนมเนาะ ใครใส่ชอบกะทิก็ใส่กะทิได้เนาะจ้ะ แต่มื้อนี้ไคซ่าใส่นมสดเนาะ ลองนมสดเบิ่ง นี่ก็แป้งของเฮาน่าจะเข้ากันดีแล้วพี่น้องนี่สังเกตบ่มีน้ำมันอยู่ก้นแล้วเนาะจ้ะนี่บ่มีน้ำมันอยู่ก้นเพิ่นแล้วก็เดี๋ยวไคซ่าสิพาไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปนี่ตื่นเต้นจ้ะ นี่คืออุปกรณ์ที่ไคซ่าสิใช้ทำมันนี่เนาะจ้ะ ใช้ทำเค้ก อันดับแรกอะเอาน้ำมันพืชทาก่อนเนาะจ้ะเพราะว่าจะได้ อุ๊ยบ่ให้เพิ่นติดขอบกระทะเนาะจ้ะไม่ให้เค้กติดขอบกระทะบ่ต้องมีเตาอบก็เฮ็ดได้เด้พี่น้อง นี่มาดู มาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไง นี่ทาเสร็จแล้วเนาะ ก็ใส่นี่ น้ำตาลแดง น้ำตาลทรายแดงนะพี่น้อง เปิดไฟก่อน กระทะ อุ้ย เตามันจะดังนิดจักหน่อยเนาะจ้ะแล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลเนาะพี่น้อง กล้วย หนึ่งลูกจ้ะ นี่ ไข่สากะสิ กล้วยก็ ตัดครึ่งเนาะจ้ะนี่ ผ่า นี่ แล้วก็ใส่นี่ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ไข่สาลองเฮ็ดคือกันเนาะจ้ะ กล้วยแบบนี้ เค้กกล้วยหอมเนาะจ้ะ เค้กกล้วยหอมในกระทะ แบ่ง กล้วย เพื่อความสวยงามเนาะจ้ะนี่ ก็จะได้หนึ่ง นี่เต็มหนึ่งกระทะพอดีเนาะจ้ะ สังเกตว่า น้ำตาลเราเริ่มละลายแล้วนะพี่น้อง เราก็ลดไฟลง ใช้ไฟอ่อน ไข่สาสิใส่ไฟประมาณเบอร์สองเด้อพี่น้อง แล้วเราก็ มาเท นี่ เค้กของเรา ราด ราดลงไปเลยจ้ะ เค้กกล้วยหอมกระทะนะพี่น้องเด้อ นี่อันนี้ เพิ่นอาจจะเยอะเกินนะจ้ะ มัน กระทะมันน้อย มันอาจจะหล่นไข่สากะสิใส่ซ้ำนี่แหละจ้ะ ใส่ให้เพิ่นท่วม ก็ประมาณนี้ เฮาก็มารอลุ้นนะจ๊ะ เฮาก็เอาอันนี้ปิดฝาเด้อพี่น้องเด้อ เอามาปิดเนาะ นี่ อืม เฮามาลุ้นกันว่า ไข่สากะสิตั้งเวลา ประมาณสี่สิบนาทีก่อนเด้อพี่น้อง มาลุ้นนำกันจ้ะ เค้กเริ่มฟูมา ขึ้นมาหลายแล้วจ้ะ นี่ไข่สาลืมบอกตอนแรกว่า ให้เอากระดาษอุดอันรูตรงนี้ไว้เนาะจ้ะ บ่ให้ไอความร้อนเพิ่นออกไปเนาะ ก็สิได้ความร้อนเต็มๆเนาะจ้ะ ก็สิเฮ็ดให้เค้กของเราสุกไวขึ้นเนาะจ้ะ ลองเอากระทะอีกอันนึงเนาะจ้ะ มากลับด้าน เค้กก็ดูสวยดีมากอยู่จ้ะ เป็นเทื่อแรกที่เฮ็ดเค้กกล้วยหอมในกระทะเนาะจ้ะ นี่ก็เป็นกระทะที่ไคซ่าใส่เฮ็ดเนาะจ้ะ เอาอีกอันนึงมาแล้วเราก็คว่ำลงใส่อีกอันนึงเนาะจ้ะ เพื่อเพื่อความสุกเต็มที่ทั้งทั้งด้านหน้าแดทั้งสองด้านนะจ้ะ ให้สุกทั้งสองด้านนะจ้ะ นี่ก็สีสันสวยงามจ้ะ เค้กกล้วยหอมในกระทะ เทื่อแรกเนาะจ้ะนี่ เทื่อแรกเลยที่เฮ็ดเค้กกล้วยหอมในกระทะเนาะพี่น้อง คืออันเฮ็ดเค้กน่ะบ่จำเป็นต้องมีเตาอบเสมอไปเนาะจ้ะเนาะ นี่มีแค่กระทะใบเดียวก็เฮ็ดได้เด้อจ้ะ กระทะหนึ่งใบกับฝาปิดเนาะจ้ะ เสร็จแล้วจ้า เค้กกล้วยหอมในกระทะพี่น้องเฮามาสัมผัสนี่โอ้นุ่ม นุ่มเนาะจ้ะ
Mm.
เดี๋ยวไคซ่ากะสิเอาไปใส่จานแล้วกะสิมาตัดให้เบิ่งเนาะ จ้ะ
Det finns mer bananpapper.
เอาใส่จานเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวเฮากะสิมาปาดเบิ่งเนาะพี่น้องว่า เค้กกล้วยหอมกระทะเราเป็นยังไง อืมอ่า นี่จ้ะ ดูดีเนาะ สวยอยู่เด้นี่ ดูอันนี้ นิ่มด้วยพี่น้อง นี่ง่ายๆ เค้กกล้วยหอมกระทะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งนะจ้ะนี่ เหมือนเฮ็ดในอันเตาอบเลยแหละพี่น้อง นี่ นิ่มด้วยนี่ เดี๋ยวไข่สาสิจับให้เบิ่งเนาะนี่นี่ นิ่มนิ่มนิ่มเลยจ้า นี่ มีคนมารอเอาจานทาแล้วจ้ะนี่ หนึ่งคน <laughs> โอเค
Jag ska visa här med blommor på.
อืมไผสนใจกลับไปเฮ็ดตามได้เด้อจ้าสูตรนี้แหละจ้ะทำง่ายพี่น้องบ่ต้องมีเตาอบเฮาก็ได้กินเค้กกล้วยหอมอร่อยๆแล้วจ้ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจเข้ามาเบิ่งเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ในเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า อืมพุ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดกินพะไยฮู้จักเฮ็ดกินได้พี่น้องเงินเอาเอาครีม ปั่นครีมมาใส่แล้วก็เอาบลูเบอร์รี่วาง น่ากินไปอีกแบบจ้า